Playlist ของเรานะคะ แน่นอนอาจจะถูกใจใครบางคน แต่อาจจะขัดใจบางคน แต่ถ้าเกิดว่าเขาเรียกอะไร มันจะขัดใจก็ตอนที่ขอแล้วไม่ได้นี่แหละ แต่จะถูกใจก็ตอนขอแล้วได้คุณผู้ฟังลองใจร่มๆเราไม่ต้องคิดว่าเราขอแล้วถูกใจดีกว่านะ
ครับ
แล้วฟังเป็นเพลงเพลงไปว่าเราเรียงอะไรกันยังไง อันนั้นอาจจะทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยสบายจังเลยอ่ะเพราะวันนี้เราเปิดอะไรก็เจอรักใครคนหนึ่ง บุพเพสันนิวาสนะคะตอนที่คนดีไม่มีที่อยู่ใครช่างขอเพลงนี้ขอบคุณมากๆเลยหรือไม่ได้ยินเพลงนี้นานแล้วนะพี่ปั๊บอ่ะ
ใช่ครับ
น่ารักน่ารักเนาะเอาใจลงไปเล่นสิบเจ็ดนาทีแล้วปิดท้ายที่ Good Boy กับห้าโมงเย็นยี่สิบหกนาทีนะคะช่วง สี่ห้า วันอาทิตย์หนึ่งที่ผ่านมาอ้อมไม่ค่อยได้ตามข่าวอะไรเยอะมากเลย ก็จะเห็นว่า บางองค์กรประกาศปลดพนักงาน อีกระลอกหนึ่ง เลิกจ้างไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ กระทบกว่าร้อยชีวิต ก็ แพลตฟอร์มออนไลน์อะเนาะ
ใช่ครับ
คือตอนเนี้ยช่วงช่วงสักสามสี่ปีที่แล้วป่ะห้าปีห้าปีที่แล้ว
อือฮึ อืม
ก็จะมีการบอกว่า งานออนไลน์งานอะไรอย่างเงี้ยที่เกี่ยวกับไอทีก็จะเป็นงานที่น่าสนใจใช่ไหม
อืม ใช่ครับ จะบูมมากอืม
บูมมากแล้วใครที่เรียนด้านนี้
อืม
ซึ่งก็ว่ามันก็จริง
อืม
เพราะว่าช่วงที่ผ่านมามันมันไปถึงจุดที่แบบเราจะไปอยู่ในโลกเสมือนจริงกันแล้วหรอหรืออะไรเงี้ย
อืมใช่ ๆ
แต่ปรากฏว่า ถ้าเราตามข่าวกันบ้างเท่าที่ได้ยินกับข่าวใหญ่ๆหน่อยก็จะเห็นเลยว่ามันมีการทยอยปลดพนักงาน ใช่ไหม
ใช่ครับ
หรือว่าเชื้อเชิญให้พนักงานเนี่ยจากตรงนี้ไปอยู่แผนกอื่น
อืม
สวิตแบบเหมือนแบบย้ายแผนกหรือว่าถ้าให้ออกก็ไปสมัครในเครือกันได้อะไรเงี้ยนั่นแปลว่าสภาพของเศรษฐกิจส่วนหนึ่งแล้วก็การคาดการณ์ว่าจะมีเฉพาะอาชีพประมาณนี้ก้าวหน้าไป บางทีเอาว่ามันก็ก้าวหน้าจริงนะคะคุณผู้ฟังอาชีพเหล่านี้มันก้าวหน้าจริงเพราะยุคสมัยมันเปลี่ยนการเสพอะไรมันผ่าน
อือฮึ
ออนไลน์ไปเยอะเลยนะพี่กวงนะ
จริงครับ
แต่ มันก็จะเหมือนอีกหลายอาชีพอะที่ล้นตลาดปะ
ใช่ครับ
มันก็จะกลับไปที่เรื่องของบางครั้งเราต้องการคนบางคนก็ต้องการคนที่มีไม่เก่งมากแต่มีวินัย
อืม อืม
บางคนอาจจะต้องการคนที่เก่งมากวินัยไม่แคร์
อืม
บางคนต้องการคนที่มีแบบคือมันมันมันเอาแน่ไม่ได้
แล้วแต่ละ ส สายอาชีพ
สุดท้าย
อืม
เราจะเป็นจริตกับใครขนาดสายอาชีพเดียวกันน่ะ
ใช่ อืม
บางออฟฟิศบอกว่าเก่งมากแต่ถ้ามีปัญหากับเพื่อนร่วมงานเยอะเขาไม่เอา
อืม
แต่ไม่ต้องเอาเก่งเยอะ
อืม
แต่เอาเก่งพอๆกัน
อืม
แล้วทำให้งานไปได้ไกลแล้วออฟฟิศมีความสุขเขาเอาแบบนั้น
ครับ อือฮึ
ถูกป่ะมันเอาแน่ไม่ได้ป่ะพี่กวง
ถูกครับ
เพราะฉะนั้นมันก็เท่ากับว่าเอาเป็นว่าตอนเนี้ยเราก็ตั้งใจทำงานถูกไหม เรายังคงย้ำเสมอนะคะว่า คุณไม่จำเป็นต้องได้ทำงานที่คุณรัก
อือฮึ
แต่ เราควรจะรักในสิ่งที่เราทำไม่ใช่ต้องไปต้องไม่ต้องไปรักงานก็ได้นะแต่รักในอารักในหน้าที่ของเราเมื่อไหร่ที่เราทำหน้าที่ของเราเต็มที่อ่ะอ้อมเชื่อว่าสิ่งนั้นมันจะปกป้องเราเองพี่กวงว่าไง
ถูกต้อง ครับ
คุณฟังจริงนะเรายังคงเชื่อมั่นว่าถ้าเราทำถูกทุกข้อ
จริง ๆ
ความถูกทุกข้อนั้นน่ะ มันก็จะดูแลเราอะ แต่มีวินัย
อืม
ในการทำงานส่งงานอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ตั้งใจเต็มที่อะไรเงี้ยว่าแล้วผลงานได้อะ
ครับ อืม
คือเดี๋ยวนี้มันวัดด้วย เค พี ไอ ด้วยแหละมั้ง ใช่ปะ
จริง
มันก็มีผลแต่ถ้าบางที เค พี ไอ เราดีแต่สภาพเศรษฐกิจมันไม่ดีจริงๆอันนี้มันก็ต้องมองมองมองไปอีกอันหนึ่งกันเนาะผลกระทบตอนนี้มันก็เริ่มออกมาเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะทำให้หลายๆคนเครียด
ครับ
สภาพเศรษฐกิจที่มันไม่คล่องเพราะว่าเราก็จะเห็นอยู่ว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันชะลอตัวขนาดค่าเงินมันยังสวิงเลยคุณผู้ฟังเพราะฉะนั้นก็อ่ะดูแลทิศทางทางการเงินของคุณให้ดีๆนะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณต้องการเงินก้อนเอามายังคงย้ำกันอยู่เงินก้อนพร้อมใช้ให้บ้านเป็นตัวช่วยคุณค่ะใครที่มีปัญหาทางการเงินอยากได้เงินสดเพื่อจับจ่ายใช้สอยไม่ว่าจะเป็นสำหรับการอุปโภคบริโภคหรือว่าคุณจะนำมันไปเพิ่มสภาพคล่องทางการเงิน เช่นคุณคิดแล้วหรอว่าคุณจะลงทุนประกอบธุรกิจเป็นของตัวเอง จะไซส์ไหนก็แล้วแต่คุณต้องการเงินคุณฟังทางนี้เลยว่าธนาคารออมสินค่ะขอแนะนำสินเชื่อ จี เอส บี บ้านแลกเงินซึ่งเป็นสินเชื่อที่เปลี่ยนทรัพย์สินที่ปลอดภาระให้เป็นเงินก้อนพร้อมใช้ได้แก่บ้านที่ดินหรือว่าคอนโด